สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้จังหวัดนครสวรรค์ก็เป็นอีกหนึ่งใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะที่จัดกิจกรรม Bike for Dad อย่างยิ่งใหญ่ค่ะส่วนวันนี้ก็เตรียมต่อกันเลยกับอีกหนึ่งงานใหญ่นะคะสำหรับพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ นครสวรรค์เกมซึ่งจะมีขึ้นในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ ไปดูกิจกรรมเมื่อวานนี้กันก่อนนะคะนายธนาคมจงจีระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยน้องปิ่นน้องปานเด็กหญิงจรูนโรจน์และเด็กหญิงจรูนพันธ์ร่มโพเย็นแฝดสยามวัยหกขวบร่วมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อกับพี่น้องประชาชนชาวนครสวรรค์รวมทั้งลุงสาครแป้นทองวัยเจ็ดสิบห้าปีที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อทำความดีถวายในหลวงค่ะ
เอาเพื่อความทำความดีให้พ่อหลวงของเรานะฮะขอให้ทุกคนมาร่วมใจกันทำความดีเพื่อพ่อในหลวงของเรา ท่านอายุครบรอบแปดสิบแปดพรรษานะฮะ ขอให้ท่านทรงพระเจริญนะอายุยืนนาน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะฮะถ้าท่านเป็นขอให้ท่านหายไวๆนะฮะเพราะเป็นมิ่งขวัญของเราชาวไทยทุกคนทั่วประเทศไทยนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนะนอกจากมาปั่นเพื่อพ่อเนี่ยครับ
จังหวัดนครสวรรค์มีผู้ลงทะเบียนปั่นเพื่อพ่อมากกว่า หกพัน คนค่ะ โดยเส้นทางการปั่นในครั้งนี้ถือเป็นเส้นทางสิริมงคลเนื่องจากมีสถานที่ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เช่นสถานีรถไฟนครสวรรค์และวัดศรีสวรรค์สังฆารามหรือวัดถือน้ำรวมระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตรค่ะ ขณะที่ความเคลื่อนไหวพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ในช่วงเย็นวันนี้จะมีนางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานกับการแสดง สี่ ชุดภายใต้คำขวัญการแข่งขันมิตรภาพยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะโดยมีเก๋ร้อยเอกหญิงประภาวดีเจริญรัตนธารากูลเจ้าของเหรียญทองยกน้ำหนักโอลิมปิกเกม สองพันแปด เป็นผู้จุดไฟในกระถางคบเพลิง โดยวิธีจุดคบเพลิงนั้นมีการเปิดเผยว่าจะเป็นการสื่อถึงเอกลักษณ์ของจังหวัดนครสวรรค์อย่างยิ่งใหญ่และสวยงามค่ะส่วนผลการแข่งขันฟันดาบสากลที่หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ชิงสองเหรียญทองประเภทฟอยล์บุคคลชายรอบชิงชนะเลิศโสภณัฐมายการจากกรุงเทพมหานครชนะพัฒนพงศ์ศรีสวัสดิ์จากเชียงใหม่ สิบห้าต่อสิบเอ็ด คะแนนคว้าเหรียญทองส่วนเซเบอร์บุคคลหญิงต้นป่านโพแก้วจากปัตตานีวัย สิบเจ็ด ปีพลิกชนะพรสวรรค์เงินรุ่งเรืองโลดนักฟันดาบจากกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นทีมชาติไทย สิบห้าต่อสิบสาม คะแนนคว้าเหรียญทองกีฬาแห่งชาติครั้งแรกในชีวิตค่ะส่วนจักรยานถนน time trial ห้าสิบ กิโลเมตรใช้เส้นทางจากถนนเลี่ยงเมืองนครสวรรค์กรุงเทพมหานครเหรียญทองตกเป็นของยุทธนามโนดีกรีเยาวชนทีมชาติไทยจากจังหวัดเชียงใหม่เวลา ห้าสิบเอ็ด นาที สามสิบสอง วินาทีเหรียญเงินเป็นของธนศักดิ์ทันชัยจากจังหวัดสกลนครค่ะและเหรียญทองแดงนะคะตกเป็นของสุรเกียรติบุญโสมจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ ไปดูสรุปเหรียญทองล่าสุดจนถึงขณะนี้นะคะ อันดับหนึ่งเป็นสุพรรณบุรีค่ะมีสี่เหรียญทองสองเหรียญเงินอันดับสองสมุทรปราการสี่เหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินอันดับสามกรุงเทพมหานครสองเหรียญทองสี่เหรียญเงินสี่เหรียญทองแดงอันดับสี่สระบุรีมีสองทองสามเงินหนึ่งทองแดงและอันดับห้าจังหวัดระยองมีสองเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินค่ะ คุณผู้ชมคะการแข่งขันกีฬารายการสำคัญสำคัญทุกรายการมาสคอตหรือว่าสัตว์นำโชคถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับนักกีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่ทีมที่เดินทางมาร่วมการแข่งขันรวมทั้งนครสวรรค์เกมส์ครั้งนี้นะคะที่นำเอามังกรซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำการแข่งขันของจังหวัดนครสวรรค์มาสร้างความประทับใจให้กับทุกคนติดตามรายงานจากคุณอินทัศน์เพชรประสมกูลค่ะ
ฉากขอพรจากเทพเจ้ามังกรในภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง ดราก้อนบอล แซด ของญี่ปุ่น สะท้อนถึงคติความเชื่อชาวตะวันออก โดยเฉพาะชาวจีนโบราณ ถือว่ามังกรเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจกษัตริย์ และเป็นสัตว์มงคล ที่ปรากฏภาพวาด รวมถึงตำนานเกี่ยวกับหวงตี้ หรือจักรพรรดิเหลืองที่ทรงมังกรเป็นพาหนะ เหินบินสู่ท้องฟ้าในสมัยราชวงศ์ฮั่น อุทยานสวรรค์เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่ามังกรมีความสำคัญกับชาวนครสวรรค์ก่อนจะถูกนำมาเป็นสัตว์นำโชคประจำการแข่งขันกีฬาแห่งชาติในครั้งนี้ครับ สวนสาธารณะอุทยานสวรรค์มีมังกรเป็นสัญลักษณ์อยู่ใจกลางเมือง บนเนื้อที่ สามร้อยสิบสี่ ไร่ ติดกับถนนสายเอเชียใกล้ทางแยกสายเชียงใหม่พิษณุโลก เพื่อแสดงให้นักท่องเที่ยวรวมทั้งคนทั่วไปได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของจังหวัดที่มีชาวไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่จำนวนมาก โดยเฉพาะในกีฬาแห่งชาติครั้งนี้ ที่เจ้าภาพมอบเสี่ยวหลงหรือมังกรน้อยสัตว์นำโชค เป็นของที่ระลึกต่อนักกีฬาที่คว้าเหรียญรางวัล เห็นได้จากต้นป่านโพแก้ววัย สิบเจ็ด ปีที่คว้าเหรียญทองมาครองในกีฬาแห่งชาติเป็นครั้งแรกในชีวิตจากฟันดาบเซเบอร์บุคคลหญิง
ความคิดเห็นหนูของหนูคือมาสคอตมันน่ารัก แล้วก็ดูแบบมีความมีความมีพลังในตัวของมันนะคะ แบบเป็นมังกรนะที่ยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยก็ ให้ความรู้สึกว่า อาจจะเป็นลมแบบ การต่อสู้ แต่ว่าก็แบบ การต่อสู้ที่แบบ ยิ่งใหญ่แต่ว่าก็มีแบบอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนเรื่องเหรียญทองวันนี้ก็มันจะเป็นความทรงจำของหนูตลอดไป
มังกรเนี่ยหมายถึงว่าเขาเรียกว่าเจ้าแห่ง มีบุญ นะฮะเป็นกฎแห่งแห่งที่ว่าคนพวกเนี้ยเหมือนกับคนจีนซึ่งเขาต่อสู้อุปสรรคต่างๆเนี่ยมีความพยายามไม่ย่อท้ออะไรนี่คือคือมังกร นะซึ่งซึ่งไอ้นี่มันสื่อความหมายถึง ความที่ทุกคนเนี่ยนะครับ พยายามที่ทำให้งานที่เนี้ยมันประสบความสำเร็จแม้จะมีอุปสรรคยังไงก็ก็ทำ
ในแง่เกมกีฬานั้นมังกรแสดงถึงพลังอำนาจคุณงามความดีความกล้าหาญความพยายามความมีคุณธรรมอันสูงส่งและยิ่งใหญ่ดุจดั่งเทพเจ้า เช่นเดียวกับเหรียญรางวัลที่ใช้ตราสัญลักษณ์ประจำการแข่งขันเป็นภาพของคนในวงกลมคล้ายนักกีฬากำลังเคลื่อนไหวสื่อถึงใบหน้าของเองกอพระบูเรื่องราวในตำนานประเพณีตรุษจีนของชาวปากน้ำโพซึ่งเป็นตัวแทนของพลังคุณธรรมความสามัคคีที่เกิดขึ้นระหว่างการแข่งขันกีฬาแห่งชาติในครั้งนี้ อินทัศน์เพชรประสมกูล ThaiPBS รายงาน
เย็นนี้มาลุ้นกันนะคะคุณผู้ชมว่ามังกรสัตว์สัญลักษณ์นำโชคของการแข่งขันครั้งนี้นะคะจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับพิธีเปิดและพิธีจุดไฟในกระถางคบเพลิงอย่างไร สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะคุณผู้ชมคะคุณวิริยะคะ
ขอบคุณคุณพรชนกครับคาดว่าแหมจะต้องฝากคุณพรชนกซื้อทางด้านเจ้าเสี่ยวหลงมาด้วยนะครับมาสคอตน่ารักจริงนะครับไป